บรรยากาศดีๆนะคะ เช้าวันนี้ นี่คือต้น โรบัสต้า กาแฟนะคะ ปลูกหลายปีแล้ว ทุกปีดอกสวยมากแต่ ไม่ติดลูก นะคะ โรบัสต้า ใบเขียวปึ๊ด มะอึกนะคะมะอึกไม่มีเวลา เก็บเลย หวายนะคะมาลักเกิดอยู่ในรั้ว นะคะโรบัสต้า มีหลายอย่างอยู่นะคะเดี๋ยวจะให้ดู นี่ก็ต้นพยุง เตยนะคะ ปลูกไว้หลังบ้าน กำลังงาม มังคุดนะคะแอบไว้ เดี๋ยวคงได้กินนะคะท่านผู้ชม ต้นมังคุด เหลือต้นทุเรียนค่ะยังไม่มีที่เหมาะสมที่จะปลูกต้นทุเรียน มีเตยนะคะเตยหอม ขอลงคลิปกันนะคะเช้าๆวันนี้สวัสดีนะคะขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ปลอดภัยจากโรคร้ายค่ะสวัสดีค่ะ